สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายแฟนคลับ FC ครับพี่น้อง มื้อนี้จารย์หลอยสิคั่วจิโป่มสู่เบิ่งนะครับพี่น้อง คั่วจิโป่มสู่เบิ่ง เบิ่งดูจิโป่มไข่เลยเด้พี่น้อง เห็นบ่นี่ นี่มีไข่แล้วนะครับ เนี่ยครับ เหลืองๆ นี่ไข่จิโป่ม ใส่ขี้นะครับ ซื้อมาแบบให้เพิ่นใส่ขี้ให้อยู่ตลาด บางทียังไต่อยู่นี่ ยังไต่งอแงกงอแงกอยู่ บ่ทันได้ตายคักปานใด <laughs> เอา จิโป่ม จิโป่มนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคั่วจิโป่มกันสดๆ เลยนะครับ มาคลิปนี้ พี่น้องผู้ใดอยากได้นะครับ สนใจแอดไลน์มาเลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับ เนี่ย จิโป่มใหม่ๆ สดๆ ใส่ขี้ให้พร้อมครับ 100 ตัว 150 บาท ใส่ขี้ให้พร้อมนะครับ 100 ตัว 150 บาท ค่าส่งต่างหากนะพี่น้องเด้อ นะครับ ผู้ใดสนอกสนใจทักมานะครับ มาคั่วจิโป่มพี่น้อง เอา ดังไฟแล้วพี่น้อง บัดนี้ ดังไฟแล้ว กระทะใส่เลยครับ ไฟติดแล้ว เอา คั่วจิโป่ม กระทะใส่แล้ว หยอดน้ำจักหน่อยครับ นี่คือการคั่วจิโป่ม จะไปตำป่น คั่วจิโป่มสิไปผู้เฒ่าตำป่นครับ ใส่น้ำหน่อยนึงครับพี่น้อง มา จิโป่มมาบัดนี้ จิโป่มแม่ไข่ใส่ขี้ใหม่ๆ พี่น้อง เอา ลงไป โถ พุ้นนะ สิไปให้ผู้เฒ่าตำป่นซะเด้ 100 ตัวครับพี่น้อง นี่ 100 ตัวนะครับเด้อ นี่เด้อ คั่วจิโป่ม 100 ตัวนะครับ เอา ใส่น้ำอ่องต้อง ไฟกำลังลุกวืบๆ มา เดี๋ยวคั่วจิโป่มสู่เบิ่งพี่น้อง คลิปนี้นะครับ ไผอยากได้ก็สั่งมาเด้อ 100 ตัว 150 บาท ใส่ขี้ให้พร้อม ค่าส่งต่างหากเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ แจ้งพี่น้องนำ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป แอดไลน์มาโลด มา ใส่เกลือ ใส่ผงชูรสก่อนบัดนี่ เอา ใส่เกลือลงไป ใส่หลายบ่ได้มันสิเค็ม พอดีส่ำนี่เนาะ พอดีนัวๆ เอา ผงชูรสลงไป นี่ มักหน่อย มักแซ่บหลายใส่หลาย มักแซ่บหน่อยใส่หน่อย ผงชูรสนะครับ เรียบร้อยครับบัดนี้ เอา เสร็จแล้วก็คน คนให้เข้ากันนะครับ เพราะว่าผู้เฒ่าเพิ่นสิไปตำป่น เพิ่นก็สิต้มน้ำปลาแดกอีกเด้พี่น้อง ต้มน้ำปลาแดกอีกเทื่อหนึ่งอยู่ เอา คนลงไปให้เกลือมันลงไปข้างล่าง รอจนกว่าน้ำแห้งนะครับ ไม่ต้องปิดฝา หรือว่าจะปิดฝาก็ได้ แต่จารย์หลอยบ่มีฝาหม้อก็เลยบ่ได้ปิดนะครับ คั่วจังซี่ล่ะพี่น้อง เอา ปูนนะ ฟดจวดๆ แล้ว เอา คน อีกจักหน่อยน้ำบกก็ถือว่าใส่ได้แล้วนะครับพี่น้อง นะครับ เฮาคั่วให้น้ำมันแห้งนะครับ ผู้ลางคนก็ทอดเนาะ ผู้ลางคนมักทอดนะครับ ขอบคุณพี่ผู้หมวดแดงด้วยนะครับ สั่งมา พรุ่งนี้จะส่งให้นะพี่เด้อ 500 ตัว พี่ผู้หมวดแดงนะครับ 500 ตัวสั่งมาแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งให้นะครับ พี่ชายที่น่ารักนะครับ พี่หมวดแดงนะครับ เดี๋ยวส่งไปเพิ่นตามชื่อที่อยู่เบอร์โทรที่เพิ่นส่งมาให้นะครับพี่น้อง เอา อีกจักหน่อย รอให้น้ำแห้งก่อน แล้วก็เป็นเสร็จสิ้นพิธีในการคั่วจิโป่มไปให้ผู้เฒ่าป่น แล้วพี่น้อง น้ำแห้งแล้ว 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 ผู้เฒ่าเพิ่นกำลังแกงหน่อไม้อยู่ เพิ่นสิไปป่น เดี๋ยวจะลงให้เพิ่นป่น แล้วไปใส่แกงหน่อไม้นำก็ได้นะครับพี่น้อง ผู้เฒ่ากำลังแกงหน่อไม้อยู่ ไปใส่แกงหน่อไม้ก็แซ่บคือกันนะครับพี่น้อง แห้งแล้ว คั่วซะก่อน ผู้ลางคนก็ไปทอดมันจะกรอบนะครับ คันคั่วมันก็สิหยาบแน่ แล้วแต่ผู้มักนะครับพี่น้อง จารย์หลอยมักคั่ว ผู้ลางคนเพิ่นก็มักทอดเนาะครับเนาะ เอา จัดไปเฮา จวดจาดฟาดบึ้ม แห้งแล้วพี่น้อง น้ำแห้งแล้ว ให้มันแห้งคักๆ ก่อน มันจั่งบ่ซุ่ม นี่นะครับ คั่วจิโป่มครับผม บ้านน้อยจารย์หลอยครับพี่น้อง นี่ แห้งคักละบาดนี่ เอา พอน้ำแห้งคักละพี่น้อง เอาออกมันสิไหม้ โอ้ย ไฟลุกแฮง พอแล้วครับ จวดๆ เลย เอาใส่ถ้วยใส่จานบัดนี้ไปส่งผู้เฒ่าบัดนี้ ให้เพิ่นป่นกิน นี่ครับพี่น้อง จิโป่ม 100 ตัวนะครับ สวยงามมาก จวด มาเด้อบัดนี้ มาซิมมันก่อนจักตัวก่อนพี่น้อง ซิมมันจักตัวสองตัวก่อนบัดนี้ ฝีมือการคั่วจารย์หลอย คั่วแบบไม่ใส่อะไร ไม่ใส่ตะไคร้ ไม่ใส่ใบมะกรูด เพราะว่าจะไปให้ผู้เฒ่าเพิ่นป่น กินแลง กินเที่ยง กินบ่าย แล้วแต่เพิ่นนะครับ มา เอาใส่จานก่อนบัดนี้ ปึ๊บ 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 ป๊าดโธ่ ล้นจานเลยครับ 100 ตัว นี่เหี่ยตัวหนึ่ง <laughs> โทษขออภัย กล้องก็ดีวางทัพพีวางกระทะไว้ มันก็เลยเบลอเนี่ย มา เดี๋ยวยำเบิ่งจักตัวก่อนพี่น้องบัดนี้ โอ้ย คักหลาย คั่วจิโป่ม นี่พี่น้องครับ แล้วนะครับ บัดนี้มา ยำเบิ่งจักคำก่อนเด้อ โอ้ย ไฟข่อยคือเสียดายไฟแต่ว่า ไฟลุกแฮงๆ บึ้มๆ อยู่พุ้น ยำก่อน ก่อนเสียเพื่อไปป่น นี่ครับ หาตัวไข่ก่อนนะ นี่เด้ ตัวไข่เห็นแล้วพี่น้อง นี่ครับ นี่ มันสิมีไข่อยู่ก้นมันพร้อมพี่น้อง เห็นบ่ นี่นะครับ มีไข่อยู่ก้นมันพร้อมครับ <laughs> ไข่ โอ้โห ฮ้อนพี่น้อง ฮ้อน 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 นัวดีขนาด มันขนาดพี่น้องบัดนี้ รอบนี้มันไข่แล้วเลยมันแฮง นี่ครับ จิโป่มหรือว่าจิหล่อ มันกว่าเดิม เพราะว่ามันไข่แล้ว หาเบิ่งแต่ตัวแม่ไข่นี่ครับเนี่ย จิโป่มน้อยแม่ไข่ มันต้องใส่ข้าวนำ ปั้นข้าวฮ้อนๆ ใส่นำแซ่บ โอ้ มันอีหลีพี่น้อง ว่ากินเล่นเบิดจานอีหลีเด้นี่ <laughs> คันบ่ว่าไปให้ผู้เฒ่าป่นนี่กินเล่นเบิดจานอีหลีพี่น้องนี่ นี่ครับ ไข่มันเต็มท้องเลย ยำแบบรู้สึกว่ามันแฮง อื้อหือ ทีเด็ดเลยครับ โอ้ คันแม่นแกล้มเหล้าเนาะ ผู้มักกินเหล้าแกล้มเหล้านี่สุดยอดเลยนะครับ นี่ๆ ก้นมัน สังเกตพี่น้องนี่ ตันเสลืออยู่นี่ นี่คือไข่นะครับ อื้อหือ โอ้ย บ่อยากไปป่น อยากกินกับข้าวบ่ายข้าวเลยนะ กินเบิดก่อนผู้เฒ่าซะแล้วเนาะ <laughs> ซื้อมาให้ผู้เฒ่า มาคั่วให้ผู้เฒ่าก็เลยจะไปป่นๆ เอา โอเคพี่น้อง เดี๋ยวไปให้ผู้เฒ่าก่อน มันสิเบิดก่อน ขอบคุณหลายๆ ครับ ผู้ใดอยากได้สั่งมาเด้อครับเด้อ จิโปมนะครับ 100 ตัว 150 บาท เริ่มไข่แล้วนะครับ ผู้ใดอยากได้สั่งมา ค่าส่งต่างหากเด้อพี่น้องเด้อ จารย์ลอยบ่ได้ออกให้ได้ค่าส่ง พี่น้องอยากได้ก็ค่าส่ง มันสิเป็นรถแช่เย็น เฮาใส่ขี้แล้วเฮาส่งรถแช่เย็นไปเลยนะครับ รถแช่เย็นของบริษัทนิ่มเอ็กเพรส แต่ว่าค่าส่งก็สิแพงแน่ คันสั่งนำ 100 ตัวนี่บ่แนะนำนะครับ ต้องรวมกันหลายๆ คนก็สั่งมากล่องเดียวนะครับ กล่องหนึ่งค่าส่งมัน 200 กว่าบาท เฉพาะค่าส่งเด้อพี่น้อง รถแช่เย็นเนี่ยแพงอยู่นะครับ ต้องบอกพี่น้องนำ แจ้งพี่น้องพร้อมนะครับ เดี๋ยวผู้ลางคนเอาให้ข่อยได้จัก 100 ตัว 100 ตัว 150 บาท บวกค่าส่ง 250 เป็น 400 พุ้น บ่คุ้ม ต้องสั่งหลายๆ หลายๆ ร้อยตัว มันจั่งสิคุ้มนะครับ หารกัน แชร์กันมานะครับ ผู้นี้ 100 ตัว ผู้นั้น 100 ตัว คือจั่งสมมติว่า 1,000 ตัวจั่งซี้ ส่งเทื่อเดียว นี่ค่าส่ง 250 มันจั่งคุ้มพี่น้องนะครับนะ เอาไปผู้เฒ่าก็เด้อ บาดนี้เด้อ คั่วจิโปม นั่นเด้ กำลังกินข้าวพอดี เอ้า เอาจิโปมมาส่ง ตำป่นหังว่า สิตำป่นหรือสิหยังก็เอา ยกให้หมดเลย ไปตำป่นเอานะ คั่วจิโปม <laughs> จิโปมใหม่ๆ เลยเด้อนั่น ใส่ขี้มาใหม่ๆ เลย เอา โอเค จวดจาด ผู้อยากได้สั่งมาพี่น้อง เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป แอดไลน์มาเลย คั่วจิโปมมันบ่
มันเด้อ
คั่วเองเนาะ มันไข่เลยดิ
มันไข่
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ